สบายดีพี่น้อง พ้อกับสาว แพงยามเช้าพี่น้อง หน้าสดๆ มื้อนี้บ่ทันทาหยังเลยเนาะ บ่ทันทาแป้ง เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ลูกสาวกำลังเตรียมโตสิไปโรงเรียน สาว แพงก็เลยเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินเนาะ เฮ็ดหยังเนาะ เข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะ นี่ กับข้าวมื้อนี้ ขั่วแมงซอนพี่น้อง ขั่วแมงซอน เคยถามว่าซื้อซอยเสี่ยวจ้ะว่าซะ ก็เลยว่าเสี่ยวทางใดเฮ้ย จักแหละ เขาเจ้าว่าอยู่ทางนาบ่อว่าซะ แม่นบ่วะ เสี่ยวอยู่ทางนาบ่อมีบ่เฮ้ย จักแหละ เขาเจ้าว่าเป็นเสี่ยวว่าซะ ขั่วแมงซอน ขั่วแมงซอนแล้วกะนึ่งไข่ลูกพี่น้อง ซื้อมาตั้งแต่พู้นแหละ ซื้อมาตั้งแต่ไกลอีหลีพี่น้อง ผู้ท่าแขกผู้ นี่ก็เป็นเผาหมากพริกพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ตัวนี้มันไข่บ่ ซิมเบิ่งรสชาติมันก่อน กำลังเริ่มมันพี่น้อง แมงซอน กำลังมัน กำลังแซ่บ กินตอนน่ะบ่ค่อยมันปานใด บ่ค่อยแซ่บ หลังจากเฮ็ดกับข้าวแล้วก็มาให้ลูกสาวกินพี่น้อง อีหล่าไออีกแหละ น้องบอสไออีกแหละ บุ้ย ท้าวบอส น้องบอส จักหน่อยสิเปลี่ยนชื่อให้ท้าวบุญยา มีแต่ยา บ่ได้กินยาสองมื้อมาไออีกแหละ
ไกล
กับข้าวพี่น้อง มีปิ้งไก่หยังนี่ลอย ปิ้งไก่แห้ง ขั่วแมงซอน แจ่วก็สองถ้วยพุ้นนะ
แม่ ข้าวคือเผ็ด
ฮะ
ข้าวคือเผ็ด
ข้าวคือเผ็ด ข้าวในใส่บาสิเผ็ด เอาซี้นไก่ให้น้องหน่อยลูก กินข้าวเตรียมไปโรงเรียน ไปซื้อขี้ซี่ก่อน ได้จักโล ได้จักโล มื้อนี้ ละบ่าวข่อยมาขายขี้ซี่ให้พี่น้อง อาชีพลาว กุ้มลูกกุ้มเมียนี่ย้อนขี้ซี่พี่น้องเอ้ย ละบ่าวข่อยก็ได้ <coughs> ละบ่าวก็คือสิเคยเห็นอยู่เนาะ สบายดีละบ่าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย นี่แหละ นี่ละบ่าวข่อยไปปีนต้นไม้ต้นตอกเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อละวัน หาเงิน อันนี้นะ เพิ่นเป็นคนขยัน บ่ได้อยู่ได้เซา ลางเทื่อปีนขึ้นไปมดแดงกะกัด ได้จักโลเนาะ โอ้ ได้ 5 โลพี่น้อง ได้ 5 โล 5 โล 2 ละบ่าวเอาลงดู หน้าซิ่งข่อยมันตรงอยู่ เออ ตรงละ 5 โล 2 เป็นชีวิตของละบ่าวข่อยในการหาเงินเนาะ หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เราก็บ่ได้อยู่ได้เซา มีแต่ขึ้นเอาล้วนๆ ว่าละบ่าว
บ่ ต่อยมัน
ต่อยนำ ต้นใดมันสูงก็ต่อยเนาะ ต้นใดมันต่ำก็ขึ้น
ต้นใดมันแดงก็ต่อย
เดี๋ยวสิจ่ายเงินเราก่อน ก็เป็นราคาอยู่แล้วพี่น้อง โล 10 กว่าพัน แพงกว่าเขาตั้งสามเท่า สามเท่าสี่เท่าเนาะละบ่าวเนาะ เขาโล 2-3 พัน อันนี้โล 10 กว่าพัน
โอ้ย ต้นขี้ซี่สามมื้อผัวมาขายเนี่ยว่ะ
<laughs>
อย่าเห็นหน้า
เออ สิอย่าเฮ็ดนา สิหาแต่ขี้ซี่ว่า โพดโพแล้ว 5 โลนี่ได้ 80 กว่าพันพี่น้อง สะสมไว้ สาว แพงก็ได้จักสอบแล้วนี่ สี่สอบ ขี้ซี่ยามนี่มันก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง เพราะว่ายามแล้งมันสิออกแต่ตายแน่ คันยามนานะห้วย เหลือมมงมง เบิ่งสอบนี่ มันบ่ค่อยมีสอเป็นพี่น้อง อันนี้ก็หับซื้อมา ตั้งแต่เปิดห้านนี่เนาะเศร้ากว่าปีแหละ ก็ยังบ่ฮู้ว่าเขาเอาไปเฮ็ดอีสัง มีแต่หับซื้อ หับซื้อแล้วก็ไปขาย แต่บ่ฮู้ว่าเขาเอาไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง นี่คือขี้ซี ชาวบ้านบ้านเฮาก็พอได้ใส่ ได้จ่ายเงินกับน้ำซีซีนี่แล้วเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดดุขยันขันแข็งก็ ไปหาขี้ซีมาขายได้มื้อละโล2 โล กับมื้อ โลละ10 กว่าพันกับ2 โลกับ30 กว่าเนาะ แต่ถ้ามื้อได้ไปมันบ่มีก็ได้มื้อละโลก็ เท่านั้นแหละเงินเนาะ10 กว่าพัน 10 กว่าพันนี่ก็40 กว่าบาท50นี่แหละพี่น้อง ถ้าเป็นเงินบาทก็
ยังผูกขาวะ
คู่อีหยัง
ผู้อาหารแปลก ไปไหนวะ ผู้อ้วนนะ ผู้อาหารเช้า เวลากินแล้วเวลา
ตื่นมาน้องบูมหนึ่งเขา เปิดร้าน ป้อนข้าวน้องแล้วก็ไปโรงเรียนพี่น้อง เมื่อนี้เพิ่นบ่ได้ล้างถ้วยแล้วเมื่อนี้ตั้งแต่เพิ่นตื่นสวย เฮ้อ ตื่นสวยติลอย
สวยหันแหละ
ตื่นสวยว่าแต่พี่น้องว่านนี่ไปเที่ยว นั่งรถไกลเมื่อย
ดู
นี่ใช่ขวแมงซอนคือบ่เห็นบกเห็นเบก
บอกกิน
บ่ได้กินติลูก อีลอยบ่กิน เพิ่นบ่กินขวดแมงซอน จ๊ะเอ๊ะ น้องบอส มีแต่ขี้มูกฮะ
โอ้ย
จอก แจ่วแจ่วแจ่วน้องสิจกแจ่ว มาคันนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ไก่นี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ ช่วงนี้ก็วิวตกหลายพี่น้อง สิได้บัตรเติมเงินให้อัน มาลงให้ FC เบิ่งอยู่บ่นี่เนาะ คันบ่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นี่ ขอขอบพระคุณเด้อที่ติดตามตลอดมา สบายดี